เปิดสีหน้าโบเมลดาให้สัมภาษณ์ขณะเกิดเหตุกราดยิงพารากอน กลายเป็นเหตุสุดระทึกและตกใจกันทั้งประเทศ เมื่อเด็กชายวัย 14 ก่อเหตุกราดยิงในห้างพารากอน เบื้องต้นมีการรายงานว่าดับ2บาดเจ็บอีกหลายราย ในขณะที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีอาการหูแว่ว มีคนสั่งให้มาทำ มีประวัติการรักษาอาการทางจิตเวชแต่ไม่ได้รับประทานยาต่อเนื่อง ในขณะเกิดเหตุประชาชนที่มาเที่ยวห้างต่างวิ่งหนีกันเพื่อเอาตัวรอด นางเอกสาวชื่อดังโบเมลดาได้ให้สัมภาษณ์อยู่ว่าหลังมาร่วมเปิดวิกโดยสาวโบเริ่มสังเกตเห็นอาการข้างนอกคนวิ่งชุลมุนจนถามว่าข้างนอกเขาโอเคกันปะพี่เมื่อได้ทราบข่าวทีมงานได้หยุดการให้สัมภาษณ์และรีบพาตัวนางเอกสาวโบออกไปทันที